นะบอกว่าเกิดเหตุพ่อครัวของโรงเรียนครับเปิดวาล์วแก๊สไม่ออกตัดสินใจใช้เหล็กไปเคาะคุณก้อง
ครับ
นะฮะเคาะวาล์วจนเกิดถังแก๊สเนี่ยระเบิดสนั่น
อืม
นะฮะ30 ถัง
30 ครั้งครับ
30 ครั้ง
ก็คือพูดง่ายคือระเบิดต่อเนื่อง
ตุ้ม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 
ครับ
30 รอบนะครับทำให้เพลิงเนี่ยลุกไหม้อาคารเนี่ยเสียหายทั้งหลังเลยครับ
ครับโดยเหตุครั้งนี้ครับเกิดที่โรงเรียนนะครับวัดด่านสำโรงฮะตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับลักษณะนะครับเป็นอาคารเรียนสูง3ชั้นต้นเพลิงเกิดขึ้นภายในห้องครัวของร้านขายอาหารใต้ถุนของอาคารครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่พบแสงเพลิงและกลุ่มควันจำนวนมากครับโดยที่เพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงครับและมีเสียงระเบิดเป็นระยะเจ้าหน้าที่จึงจัดระดมกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่ลุกไหม้ดังกล่าวครับเพื่อเข้าไปปิดวาล์วแก๊สและขนย้ายถังแก๊สเกือบ10ถังออกจากจุดเกิดเหตุครับโดยใช้เวลาร่วม1ชั่วโมงฮะเจ้าหน้าที่จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายครับ
ครับ ฮะ ครับส่วนของสาเหตุนะครับก็น่าจะมาจากก๊าซหุงต้มเนี่ยรั่วไหลครับ
ครับ
ก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้ดังกล่าวซึ่งมีพยาบาลขออภัยฮะมีพยานนะครับระบุว่าพ่อครัวกำลังจะประกอบอาหารเปิดวาล์วแก๊สไม่ได้ก็เลยใช้เหล็กตีนะที่ตัวบิดเกลียวครับเพื่อเปิดวาล์วแก๊สระหว่างตีก็เลยเกิดประกายไฟครับทำให้เกิดระเบิดดังกล่าวขึ้นโดยเจ้าหน้าที่นะครับจะเชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ยไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบและเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุอีกครั้งเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ครับ อืม อืม